สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะปามาเยียะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสง่ายๆ เจ้า วันนี้ก็จะใจ๊ในส่วนของขาหมูเน่อเจ้า พอดีว่าไปซื้อกระดูกข้อกระดูกอย่างอื่นบ่มีเลยเจ้า ก็เลยได้ขาหมูมาใส่ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าเจ้า ใส่เยอะๆ นะเจ้า เพราะน้ำซุปจะได้หวานกลมกล่อมอร่อยเจ้า แล้วก็ใส่ก้านขึ้นฉ่าย แล้วก็ก้านต้นหอมลงไปนะเจ้า แล้วก็พริกไทยขาวป่นเจ้า ถ้ามีฮากผักจีใส่ตวยก็จะเหมาะแหมน้อยเจ้า แล้วก็ใส่หอมขาวตุ๊บลงไปเจ้า แล้วก็เกลี่ยๆๆ เหียน้อยนึ่งเจ้า ก็ต้มไปสักกำนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะพลิกขาหมูนะเจ้า จะได้สุกเปื่อยทั่วกั๋นเจ้า เนื้อก็จะเยอะอยู่เน่อขาหมูนี่นะ ต้มไปจ๋ำลำนะเจ้า ก็จะมีฟองขึ้นแบบนี้เลยเจ้า ก็ช้อนฟองออก น้ำซุปจะได้ใสเจ้า แม่กิ๊ฟก็ต้มไปประมาณ 30 นาทีเจ้า จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยสำเร็จรูปเจ้า ซองสีฟ้าเนาะ ใส่ไป 3 ทัพพีเล็กเจ้า แล้วก็คนๆๆ เหียน้อยนึ่งเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะเจ้า เพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็หวานขึ้นเจ้า ใส่ไป 2 ทัพพีเจ้า แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเหียน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็คนๆ นะเจ้า หื้อส่วนผสมเข้ากั๋นดีเจ้า แล้วก็ต้มตุ๋นไปจ๋นขาหมูสุกเปื่อยดีประมาณ 45 นาทีนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่ลูกจิ๊นลงไป พอลูกจิ๊นปองตั๋วแล้วก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยน้ำซุปของเฮาเจ้า จากนั้นก็จะมาซอยหมูสันนอกเจ้า ใจ๊เนื้อหมูสันนอกเนื้อจะได้นุ่มเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะนำมาหมักด้วยพริกไทยขาวป่นเจ้า แล้วก็แป้งข้าวโพดเพิ่มความนุ่มเจ้า ซีอิ๊วขาวเจ้า แล้วก็ซอสปรุงรสเจ้า ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลเหียน้อยนึ่งเจ้า แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นดี นวด นวด นวดเนื้อหมูนะเจ้า จากนั้นก็นำฝามาปิดไว้ แล้วก็นำหมักในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีเจ้า
ลวกอะไร
ลวกเส้น
เส้นอะไรคะ
แม่ติดลวกเส้นอยู่นะ
หมู่ไว้คนน้องก็เริ่มหิวแล้วเจ้า ก็อยากจะจ้วยแม่ลวกเส้นเองเจ้า วันนี้ก็จะเป๋นเส้นหมี่เหลืองกับเส้นเล็กเจ้า เด็กๆ ก็จะชอบหมี่เหลืองเจ้า พอเปิ้นลวกเอง ใส่เป๋นโง่นะเจ้า ลวกครั้งเดียวเกือบหมด
นี่บอกว่าช้อนเส้น ดู
โอ้โห ลวก
ก็อยากมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมเนาะเจ้า
แม่เล็กอยากจะตักใส่เองเด้อเนี่ย
ไม่ได้
พอลวกเสร็จแล้วก็นำใส่กระชอนเจ้า แล้วก็ใส่จานพักไว้ก่อนเจ้า หม้อลวกตี้แม่กิ๊ฟใจ๊ก็จะเป๋นหม้อไฟฟ้าของ SCE นะเจ้า ตั๋วนี้ขนาด 1.8 ลิตรนะเจ้า ปรับได้สองระดับนะเจ้า ทำชาบู สุกี้ หรือนำมาทำเป๋นหม้ออเนกประสงค์ ไว้ลวกอะหยังต่างๆ ได้เจ้า ขอจิ้มเหียหน้อยนึ่งนะเจ้า <laughs> QC ก่อนถึงผู้บริโภคเนาะ แล้วก็ลวกหมูตี้เฮาหมักไว้นะเจ้า เฮาจะกิ๋นเฮาก็ลวกเป๋นถ้วยๆ ไปเจ้า อันนี้ก็จะทำหื้อเด็กๆ ก่อนเนาะ เด็กๆ ก็บ่ใส่ผักเจ้า ใส่แต่หมู เส้น ลูกจิ๊น น้ำซุป ก็จะใส่หมูหื้อลูกเจ้า แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเจ้า ใส่ลูกจิ๊นตวยเนาะ มีคนหิวเนาะ เปิ้นก็จะหยิบๆ กิ๋นไปเรื่อยๆ เจ้า ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวของเด็กๆ หน้าต๋าแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป๋นชุดก๋วยเตี๋ยวของเฮานะเจ้า ก็จะใส่หื้อผู้ใหญ่บ้างเจ้า ใส่เส้นแล้วก็ใส่หมูนะเจ้า แล้วก็อันจะลวกผักเจ้า ผักวันนี้ก็จะมีผักบุ้งกับถั่วงอก เยียะของคนใหญ่บ่ตันแล้วนะเจ้า ปี้หว่าก็มาขอเติมนะเจ้า ถ้วยตะกี้หมดแล้วเนาะ ลวกไว้ก็ดีเหมือนกั๋นนะเจ้า มาเติมก็สามารถนำตักใส่ถ้วยใส่น้ำซุปได้เลยเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะปรุงเป๋นต้มยำนะเจ้า ใส่ถั่วลิสงป่นนะเจ้า กุ้งแห้ง พริกป่น น้ำต๋าล แล้วก็น้ำส้มนะเจ้า บ่มีมะนาวเนาะ ใจ๊น้ำส้มสายชูแทน แล้วก็อันน้ำป๋าเจ้า แล้วก็กระเทียมเจียว พริกไทยนะเจ้า แล้วก็อันอะหยังก็ขึ้นฉ่ายเนาะ ใส่ลูกจิ๊นลงไป แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำซุปเจ้า ก็อันนี้ก็จะเป๋นของพ่อบ้านนะเจ้า ส่วนแม่กิ๊ฟจะกิ๋นเส้นเล็กนะเจ้า นี่ละอ่อนบ่ตันหยัง อันก็เติมเส้นเล็กไปแหมละเจ้า ตะกี้กิ๋นเส้นหมี่เหลืองไปละ จะเอาทุกเส้นเลย อินเตอร์นะ ละอ่อนก็กิ๋นหลายถ้วยแล้วเนาะ กะวันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ถ้าเปื้อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากเปื้อนๆ กดติดต๋ามมาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่กิ๊ฟตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า